สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเจ้าแอมนะครับ ยี่ห้อ เจ แอล นะครับซึ่งรถแห่ซาลาเปามิวสิกทั้งบิ๊กเปาทั้ง สองคันนี้ครับก็ใช้ระบบเสียงของ Power Amp เจ แอล นะครับก็หลายๆคันก็ยังใช้ก็ใช้อยู่นะครับแต่ผมก็จะไม่เจาะลึกว่าคันไหนใช้บ้างนะครับก็ใช้หลายคันอยู่ในในเขตภาคอีสานก็ใช้หลายคันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะพูดถึงประวัติความเป็นมาของเจ้า Power Amp เจ แอล นะครับ Power Amp เจ แอล นะครับเป็นแบรนด์ของทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งเจ้าของเป็นคนจังหวัดลำพูนนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดแกน่าจะจบจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะแต่แกเป็นคนลำพูนนะครับซึ่ง ทำหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นนะครับ ที่แกทำออกมานะครับมีทั้งสี่ Channel นะครับหรือว่าแอมขับกลางขับเบสต่างๆก็ดีแกก็ทำออกมาหลายรุ่นนะครับ สำหรับ แอมป์ เจ แอล นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้า เจ แอล นะครับ พี วี ยี่สิบแปด นะครับเป็นแอมรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย เจ แอล นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า เจ แอล นี้เป็น แอมที่แรงนะครับ ใครที่ชอบเสียงนี่ แรงๆนะครับใครที่ชอบเค้นดอกลำโพงนี่ผมแนะนำเลยนะครับแต่ราคาก็ จะขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์นั่นเองนะครับ อ่านะครับหน้าตาก็บอกแล้วว่านะครับว่าเป็นแอมคลาส H นะครับ อ่าเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับรุ่น อ่า พี วี ยี่สิบแปด นะครับ อ่ามาดูกำลังวัตต์ครับผมอ่าแปดโอห์มอยู่ที่ สามพัน วัตต์นะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ สองโอห์มอยู่ที่ หกพัน วัตต์โห ผมว่ากำลังวัตต์นี่ สองโอห์ม หกพัน วัตต์นี่โหกำลังวัตต์นี่ สุดยอดเลยนะครับ ที่ หกพัน วัตต์นะครับ สำหรับเจ้า เจ แอล พี วี ยี่สิบแปด นะครับ ดูเนื้องานนะครับก็เป็นแท่นที่ยาวนะครับ น้ำหนักนะครับ อยู่ที่ห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับสำหรับเจ้า พี วี ยี่สิบแปด ตัวนี้นะครับห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับ แท่นนะครับความสูงของแท่นนะครับขนาด สาม ยู นะครับขนาด สาม ยู อ่ามาฟังราคากันนะครับราคานะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ สองหมื่น นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับนี่คือราคามือแรกนะครับราคามือสองผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ได้อะไรติดตามเพราะว่าไม่ค่อยมีมือสองนะครับสำหรับ เจ แอล มีแต่น้อยมากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับคนไหนที่ใช้ซาลาเปาก็หน่วยแรกของรถแห่ซาลาเปามิวสิกขอนแก่นเขาก็ใช้มาน่าจะปีสองปีแล้วมั้งคันแรกนะครับคันสองก็ใช้ เจ แอล เหมือนกันแล้วก็หลายๆคันในขอนแก่นในมหาสารคามร้อยเอ็ดก็ใช้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า เจ แอล ตัวนี้นะครับ อ่านะครับก่อนอื่นนะครับ การซื้อแอมนะครับ นะครับ ที่เป็นหม้อแปลงโทรอยนะครับ เพื่อนสมาชิกควรจะดูว่ามันเป็นหม้อแปลง มันจะมีทองแดงแท้หรือว่าอลูมิเนียมนะครับนะครับ ทุกอย่างนะครับแอมประกอบทุกอย่างหม้อแปลงทุกยี่ห้อนะครับ มันจะมีทองแดงแท้กับอลูมิเนียมนะครับนะครับอลูมิเนียมอลูมิเนียมก็จะถูกกว่าทองแดงนะครับ นะครับ ทองแดงก็จะมีความทนทานนะครับ ความร้อนได้ดีกว่าอลูมิเนียมนะครับ และก็นำไฟได้ดีกว่านะครับ สำหรับเจ้า เจ แอล ตัว พี วี ยี่สิบแปด เป็นตัวล่าสุดของ เจ แอล นะครับ ก็อ่า คือเป็นหม้อแปลงทองแดงแท้นะครับ เนื้องามเนี่ยทรานซิสเตอร์นี่เป็นตับๆเลยนะครับ คาปาเป็นลูกๆนะครับ อ่าใครสนใจก็ลองโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าติดต่อที่ Facebook เฮียโดยตรงได้ หรือว่าแฟนเพจนะครับ พิมพ์เข้าไปคำว่า เจ แอล ก็น่าจะขึ้นอยู่นะครับ ลองหาหาดูใน Facebook นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการรีวิวอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ สำหรับเจ้า เจ แอล นะครับ อ่านะครับ เวลา ท่านซื้อนะครับ เจ แอล นะครับ บางรุ่นนะครับ แทบน่าจะเกือบแทบทุกรุ่นนะครับ เขาจะรับประกันอะไหล่ปีถึงสองปีนะครับ ก็คือซ่อมฟรีนั่นเองนะครับ ลองลองลองเข้าไปดูนะครับ อ่า มันจะมีสี่ channel หลายหลายรุ่นมากนะครับ เขาจะอ่ารับประกันอะไหล่ปีถึงสองปีนะครับ นะครับ คือถ้าพูดกำลังวัตต์ของเจ้า พี วี นะครับ พี วี ยี่สิบแปด นะครับ หลายคนก็จะชอบถามผมว่า เอ้า มันขับได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ เอ้า ผมก็จะบอกเลยแล้วกันนะครับ เพราะบางคนก็คำนวณไม่เป็นนะครับ อ่า ถ้าขับ สิบแปด นิ้วข้างละสี่อิ่มแน่นอนนะครับ เพราะว่าสองโอห์มมันก็ หกพัน วัตต์นะครับ ข้างละ สี่ดอกนะครับ สิบแปด ข้างละสี่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนี่ข้างละสาม ตามสเปคที่เขาให้มานะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วตามเฮียที่เขาบอก เฮียบอกว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละสาม อิ่มแน่นอนนะครับ ตัวนี้อิ่มแน่นอนนะครับ ยังไงก็อ่า ดูนะครับ ไส้ในข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับแท่นหรือว่าหน้าตาก็หล่อเหลาเอาการนะครับ ก็เป็นแอมป์อ่าของไทยนะครับ อีกค่ายหนึ่งนะครับที่อ่าแรงนะครับ ถือว่าแรงนะ ใครที่เคยไปดูรถแห่หรือว่าไปอะไรก็อ่าลองดูลองศึกษาดูข้อมูลของ เจ แอล นะครับ เป็นอ่าชิ้นใหม่นะครับว่า พี วี ยี่สิบแปด นี่จะแรงแค่ไหนนะครับ เขาบอกว่าแรงมากนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่เฮียรับประกันเลยว่าแรงมากนะครับ ก็อ่าดูแล้วกันนะครับ ตัดสินใจดูว่าจะใช้อะไรนะครับ แต่ส่วนเรื่องอะไรเรื่องอะไรเขามีสำรองหรือว่าซ่อมฟรีอะไรก็ลองสอบถามกันดู ผมเห็นแวบๆอยู่ว่ามีประกันอะไรนะครับ อ่าดูแลเรื่องอะไรนะครับฟรีสองปีหนึ่งปีแล้วแต่รุ่นนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ ลองดู สำหรับคนที่ชอบนะครับ อ่าน้ำหนักก็ ห้าสิบสอง นะครับที่พูดไปนะครับ ก็ถือว่าอ่าหนักเอาการนะครับ แต่ก็ด้วยน้ำเสียงก็ต้องยอมรับนะครับ อ่าแอมตัวนี้ขับเบียดอย่างเดียวนะครับ ถามว่าถ้าตามสเปคเขาก็บอกว่ามันขับกลางได้กลางแหลมได้อยู่ แต่ว่าใครจะเอาขนาดนี้ไปขับกลางแหลมเนาะก็ขับเบียดครับแท่นนี้ขับเบียดอ่ะสะใจเร้าใจแน่นอนขับพวกดอกกิฟนะครับ อ่าพวกวัดดอกที่กำลังวัดสูงๆนี่สบายสบายชิวๆแน่นอนนะครับพัดลมอ่าติดมาให้ทั้งตัวหน้าตัวหลังนะก็ถือว่าดีนะครับทำมาทำมาได้ดีนะครับ ยาวมากนะครับ ดู ดูแล้วมันยาวยาวจริงๆนะครับ ตัวจริงยาวมากนะครับ ยาวมากเลยสำหรับ เจ แอล นะครับ อ่า พี วี ยี่สิบแปดโอ้เป็นแอมที่สุดยอดมากนะครับ ก็มีโอกาสวันนี้ก็ได้มารีวิว เจ แอล นะครับ แต่ผมจะพยายามรีวิวหลายๆรุ่นนะครับ หลายๆรุ่น พยายามรีวิวหลายๆรุ่น หรือแอมค่ายอื่นผมก็จะพยายามรีวิวนะครับ เพราะว่าการทำคลิปผมก็อ่า ก็มีนะครับ มีเวลาน้อยนะครับ บางทีก็ คือจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เราต้องหาข้อมูลนะครับ เราต้องหาข้อมูลหาคนที่เคยใช้จริงนะครับ อันนี้ R ผมใช้นะครับรถแห่ซาลาเปาทั้งสองคันก็คือเป็น R เป็นญาติกันนั่นเองนะครับ ก็คือเขาใช้อยู่ ก็เลยเออลองจับตัวนี้มารีวิวดีกว่าเผื่อเพื่อนสมาชิกสนใจ เพราะว่าก็ R R ผมใช้แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วก็มั่นใจนะครับอ่าในในระบบ เจ แอล นั่นเองในระบบเสียงเขามีล่าสุดเขามีคอร์สมามาด้วยมั้งคอร์ส เจ แอล ด้วยมั้งนะครับ อ่าคอร์ส เจ แอล ด้วยนะครับเหมือนเหมือนของโบ๊ทสารคามเดี๋ยวของโบ๊ทสารคามผมก็จะเอามารีวิวด้วย แต่ว่าผมยังไม่ได้ยินเนื้อเสียงนะครับ แต่ว่าก็จะมานำมารีวิว แต่วันนี้ขอเป็น เจ แอล นะครับโอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามช่องช่าง เอ็กซ์ channel นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่องช่าง เอ็กซ์ channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนำสิ่งดีๆนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกที่เล่นเครื่องเสียงใหม่หรือว่าชอบเครื่องเสียงนะครับโอเคคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ